สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในกฎข้อที่สามของการสร้างนิสัยที่มันดีอยู่นะครับ นั่นก็คือทำให้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับ ในหัวข้อในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการทำให้มันน้อยๆยังดีกว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะครับ เรื่องนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าความสำเร็จของใครหลายๆคนนะครับ มันมักจะเกิดจากนิสัยที่มันง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยบางสิ่งบางอย่างนะครับคุณก็อาจจะเริ่มจากการตัดสินใจในการทำสิ่งที่มันเล็กๆมากๆเนี่ยครับ อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าตัดสินใจไปสวนสาธารณะ ตัดสินใจไปลงยิม ตัดสินใจไปตัดสินใจเข้าครัว อะไรที่มันเป็นทางเลือกต่อนิสัยที่ดีของคุณนั่นแหละครับ สิ่งเหล่านั้นแหละครับ คุณต้องตัดสินใจให้มันดี เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าการตัดสินใจเนี่ยครับ มันสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่เลยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยตัดสินใจว่าจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน หรือว่าจะทำอาหารนะครับ ผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันก็จะต่างกันชัดเจนนะครับ หรือถ้าคุณเนี่ยเลือกที่จะขับรถไป หรือว่าคุณจะปั่นจักรยานไปเนี่ยครับ ไอ้ผลลัพธ์เหล่านี้แหละครับ มันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณได้เลยนะครับ เพราะเมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าคุณเลือกแล้วเนี่ย คุณเองนะครับก็จะมีแนวโน้มไปทิศทางนั้นทีนี้เรามาดูจุดเริ่มต้นของการฝึกนิสัยใหม่กันบ้างครับ โดยการที่เราเนี่ยเลือกตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ สิ่งที่เราควรทำเลยเนี่ย เราควรต้องฝึกฝนแค่สองนาทีพอนะครับ ไม่ต้องเกินนี้ จริงๆผมอยากให้คิดสักสามสิบวิก็พอ สมมติตัวอย่างเช่น ถ้าคุณนะครับต้องการอ่านหนังสือก่อนเข้านอน คุณก็เปลี่ยนไปเป็นอ่านหนังสือหนึ่งหน้าพอ คุณเนี่ยอยากเล่นโยคะสักสามสิบนาที คุณหยิบเสื่อโยคะมากางเลยครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการทบทวนความรู้สักหนึ่งเรื่อง คุณหยิบสมุดขึ้นมาเปิดเลยครับหรือว่าคุณต้องการพับผ้านะครับ คุณอาจจะพับถุงเท้าสักคู่นึงครับ หรือแม้กระทั่งคุณเนี่ยต้องการวิ่งสักสามกิโลก็พอครับ คุณก็ลองสวมรองเท้าเลยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดแล้วไงครับ เพราะเมื่อใดก็ตามนะครับ คุณได้เกิดการทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายมากๆเนี่ยครับ มันก็จะทำให้คุณนะครับ อยากทำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้มันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากวิ่งมาราธอนนะครับ คุณเองนะครับก็ควรต้องพยายามตั้งเป้าหมายให้มันง่ายที่สุดเลยครับ คุณลองคิดดูสิครับ สมมุติถ้าคุณเนี่ยต้องการจะวิ่งมาราธอน เป้าหมายที่ง่ายที่สุดของคุณคืออะไรครับ ลองตอบดูสิครับ วิ่งหนึ่งโล วิ่งสองโล วิ่งสามโล วิ่งสิบโล วิ่งห้าโล วิ่งทุกๆวัน ความเป็นจริงแล้วนะครับ เป้าหมายที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ใส่รองเท้าวิ่งครับ คุณทำแค่นั้นเลยครับ ใส่รองเท้าวิ่ง อันนี้คือง่ายที่สุด ง่ายรองลงมาก็อาจจะเดินสักสิบนาที ง่ายรองลงมาอีกก็อาจจะเดินสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ยากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะวิ่งสักหนึ่งกิโล ยากขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็วิ่งสักห้ากิโล ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้แหละครับ แน่นอนครับ วันใดวันหนึ่งคุณก็วิ่งมาราธอนได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องการอ่านหนังสือนะครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากอ่านหนังสือนะครับ คุณว่าสิ่งที่มันง่ายที่สุดของคุณเลยคืออะไรครับ อ่านหนังสือหนึ่งหน้าไหม อ่านหนังสือสองหน้าไหม ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณทำได้เลยก็คือเปิดหนังสือครับ อันนี้คือสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณแล้วครับ แล้วคุณก็ไล่ step ไปเลยครับ คือพยายามเซตให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้อะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเนี่ยอยากฝึกสมาธินะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็พยายามฝึกสมาธิให้ได้วันละสักสิบนาทีนะครับ ไอ้สิบนาทีของผมเนี่ยมันเป็นสิบนาทีที่ผมตั้งใจมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่สิบนาทีที่แบบว่าผมวอกแวกนะครับ การที่นั่งสมาธินานๆเนี่ยครับ มันอาจจะเริ่มจากหนึ่งนาทีหรือสองนาที ให้เราเนี่ยมีสมาธิให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณไปทำครึ่งชั่วโมง แล้วครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยคุณก็วอกแวก คุณก็ไม่ได้มีสมาธิ อันนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ แต่ถ้าคุณทำแค่สองนาที แล้วคุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับลมหายใจมากๆเนี่ย อันนี้แหละครับ คุณได้อยู่กับตัวเองของจริง ก็หลักๆเลยนะครับ กระบวนการเหล่านี้เนี่ย คุณพยายามเริ่มจากสองนาทีเนี่ยแหละครับ ถ้าตามในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาก็ให้เริ่มจากสองนาที ก็ถ้าคุณอยากทำอะไรนะครับ คุณก็เริ่มจากสองนาทีก่อนเลยครับ มันง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ทำไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ยแหละครับ ให้มันซ้ำๆซ้ำๆมากเข้านะครับ แล้วคุณเองนะครับ ก็จะขยับไปสู่ระดับขั้นต่อไปโดยอัตโนมัติเองครับ เนี่ยแหละครับ คือความหมายของคำพูดที่ว่าการทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังไว้เนี่ย มันย่อมดีกว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเองเนี่ยต้องการทำกิจวัตรประจำวันนะครับ ให้มันเริ่มเป็นนิสัยเนี่ยครับ คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ๆนะครับ พฤติกรรมในขั้นแรกเนี่ย ตัวอย่างเช่นเป็นออกกำลังกายแล้วกันครับ เป็นกิจกรรมที่ยอดฮิตที่สุดก็ขั้นแรกนะครับ เปลี่ยนชุดออกกำลังกายก่อนเลยครับ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดออกกำลังกายบ่อยๆให้เป็นนิสัยอะครับ ขั้นต่อมานะครับ ก็ออกไปเดินครับ ออกไปเดินข้างนอกบ้านเนี่ยครับ ออกไปเดินบ่อยๆให้มันเป็นนิสัยเลยครับ ถัดมานะครับ คุณก็ค่อยขยับไป อาจจะขับรถไปสวนสาธารณะ ขับรถไปลงยิม สักห้านาทีก็ได้ครับ แล้วก็กลับ คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาเนี่ย คุณก็ใช้เวลาให้มันน้อยที่สุดเนี่ยแหละครับ ถัดมานะครับ ขั้นต่อไปเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะเริ่มแล้วครับ มันก็จะเริ่มออกกำลังกายสัก สิบห้า นาที อย่างน้อยสักสัปดาห์นึง คือให้มันได้พัฒนาสักนิดนึงครับ ต่อมามันก็อาจจะกลายเป็นออกกำลังกายสักสามครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยครับ แล้วคุณก็เพิ่มระดับขั้นเหล่านี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ก็เริ่มจากเปลี่ยนชุดออกกำลังกายนะครับ ง่ายสุดแล้ว ก็เอาเป็นว่าผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าการทำให้มันเป็นเรื่องง่าย การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำนะครับ การที่เราฝึกฝนนิสัยของเราเนี่ยครับ ที่เราเริ่มต้นจากเรื่องที่มันง่ายมากๆเลยนะครับ มันจะช่วยสร้างนิสัยให้คุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มจากสิ่งที่มันง่ายๆก่อนนะครับ นิสัยของคุณนะครับ มันก็จะไม่ก่อตัวขึ้นมานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะทำสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย ให้กลายเป็นนิสัยนะครับ คุณก็หาจุดที่มันง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ลงมือทำมันเลยครับ เท่านี้แหละครับไอ้สิ่งที่คุณทำเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ง่ายดายสำหรับคุณได้อย่างแน่นอนครับ แล้วผลลัพธ์ที่มันจะได้นะครับ มันจะไม่ใช่แค่นิสัยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คุณเองเนี่ยจะสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วคุณเองนะครับก็จะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยการเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆเนี่ยแหละครับ ก็ถ้าคุณเองนะครับอยากเปลี่ยนนิสัยนะครับ อย่ารอช้าครับ เริ่มเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ